วันหนึ่งพ่อได้พาลูกชายที่จบหมอมาพบเพื่อนๆสูงวัยเอาล่ะไอ้หนูเพื่อนพ่อก็อายุเยอะกันแล้วช่วยแนะนำวิธีการใช้ชีวิตให้กับลุงๆเขาได้ฟังหน่อยได้ไหม คุณหมอไฟแรงหันไปมองปลาดเดียวก็รีบพูดทันทีว่าผู้สูงอายุเป็นวัยที่เสี่ยงต่อการขาดสารอาหารครับการดูดซึมสารอาหารและความสามารถในการรับรสชาติจะมีประสิทธิภาพน้อยลงทำให้ผู้สูงอายุมักจะขาดสารอาหารอยู่บ่อยๆจากงานวิจัยแล้วผมแนะนำให้กินวิตามิน B12 เพื่อจะได้ไม่เป็นโลหิตจางวิตามิน D แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแคลเซียมเพราะคนที่ขาดแคลเซียมก็มักจะเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วก็โพแทสเซียมแมกนีเซียมใยอาหารแล้วก็โอเมก้า 3 ครับ เพื่อนพ่อได้ฟังก็ได้แต่นั่งตาปริบๆผู้เป็นพ่อเห็นเช่นนั้นก็ถอนหายใจก่อนจะพูดขึ้นว่าคือลูกฉันมันบอกให้กินผักผลไม้แล้วก็ปลาให้มากๆน่ะแล้วก็อย่าลืมตากแดดยามเช้าด้วยเมื่อพ่อพูดจบบรรดาลุงๆก็อ๋อพร้อมกันในทันที